เดี๋ยวอันนี้
เดี๋ยวผมเอาไปให้
เดี๋ยวหัวหน้าไปให้นะ
อ่าไปตรงนู้น
ไป ไอ้เย็นบอก
คนเสบียงคนเสบียงรอตามอีกทีเอง
กี่เล่มเลยนะไปดีนะ
ที่อะไรก่อน
สี่สี่เล่ม จะมีว่าที่กี่จุดเนี่ยนะวะ
โอเคนะเดี๋ยวผมเอาไปให้นะครับ
ใครพาใครพาแกขึ้นมา
เพราะความ การบุกรุกป่าเนี่ยมันมีแปลงบุกรุกอยู่ในพื้นที่ป่าแล้วพวกผมในฐานะผู้พิทักษ์ป่าพวกผมต้องตรวจยึดแปลงบุกรุก แล้วจะให้พวกผมไม่ตรวจยึดเนี่ยลองหาหาคำชี้แจงว่าผมจะมีเหตุผลไหนที่จะให้พวกผม
คือเปล่าเราเราไม่ได้บอกว่า ให้เราเว้นการปฏิบัติหน้าที่แต่เรากำลังจะพูดว่า คือตอนนี้สิ่งที่ท่านเจออะตอนนี้มันมีคณะทำงานเนี่ยทำไมไม่เอาประเด็นตรงเนี้ยมาปรึกษาแบบหารือกันแล้วแล้วเพื่อนร่วมไปหารือร่วมกันได้ยังไงแต่ว่า
ผมขออนุญาตนะครับ
อ๋อคะหนูขอดูหน่อย
พื้นที่บุกรุกพื้นที่ป่านะครับบุกรุกพื้นที่อุทยานแผ้วถางนะครับตามมาตรา สิบเก้า ตามพรบอุทยาน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ มันเป็นการบุกรุกป่าเรียบร้อยแล้วพวกผมในฐานะเจ้าหน้าที่เนี่ยพวกผมต้องไปตรวจยึด
โอเคเข้าใจเข้าใจประเด็นแล้วเข้าใจ mindset ของท่านว่าท่านยึดหลักการหลักนี้ แล้วเราในการที่จะทำงานเนี่ยในทางวิชาการเนี่ยเราก็มีหลักการฉะนั้นมันคงจะต้องมีวิธีการ
เรียนนี้ว่า